ผ้าแดงปิดตาท้าวเวสสุวรรณ การที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกนำผ้ามาปิดตาแบบนี้ บางก็ว่าเพื่อจะได้มองไม่เห็นสิ่งที่ไม่ดี บางก็ว่าเพราะยังไม่เบิกเนตร หรือบ้างก็ว่าเพื่อให้คนที่มีผีห่าซาตานที่มีความโลภสามารถเข้ามาในร้านได้ เพื่อไปซื้อของที่ต้องการ ซึ่งในสาเหตุนี้ผู้จัดการร้านทองที่เป็นข่าวได้บอกว่า การที่เอาผ้ามาปิดตาท้าวเวสสุวรรณก็เพราะท่านยังไม่ได้ทำพิธีเบิกเนตร แต่หลายคนบอกว่าเพราะเจ้าของธุรกิจทำกิจการอย่างไม่โปร่งใส สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจไม่นำพาความร่ำรวยมา จึงต้องปิดตาท่านเอาไว้ เณรแอร์ได้บอกว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพที่เกี่ยวกับท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ มีความเกี่ยวข้องกับโลกวิญญาณ ภูตผีปีศาจ หากไม่ได้เป็นการปิดเพื่อรอการเบิกเนตรแล้ว ยังมีอีกความเชื่อหนึ่ง คืออาจต้องการให้คนมีความโลภเข้ามาซื้อสินค้า หรืออีกนัยหนึ่งคือมีความเชื่อเรื่องการปกปิดสิ่งไม่ดีที่ทำอยู่ และไม่ต้องการให้ใครรู้เห็นในสิ่งที่ทำ ส่วนแพรรี่ไพรวัลย์ก็บอกว่า การเอาผ้าแดงมาปิดตาท้าวเวสสุวรรณ ก็เพื่อจะได้ไม่เห็นความโง่เขลา ความโลภของมนุษย์ สงสารท้าวเวสสุวรรณที่จะต้องมาเห็นสาวกหอบทอง หอบของแถมมาคืนกันเต็มไปหมด ตอนได้ก็ได้ด้วยความโลภ สุดท้ายพอรู้ว่าไม่เป็นดังที่หวัง แทบจะขนไปคืนกันไม่ทัน ส่วนคุณจิวก็บอกว่า การที่เอาผ้ามาปิดตาก็เหมือนนำเจ้าหน้าที่ตำรวจมาไว้ที่บ่อน แล้วปิดหูปิดตาเจ้าหน้าที่ตำรวจ ถ้าทำผิดอะไรก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ อาจทำแบบนี้เพราะต้องการจงใจปกปิดความชั่วก็ได้ และอีกความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องของอาถรรพ์ก็บอกว่า อาจเป็นเพราะผู้ที่บูชาท่านท้าวเวสสุวรรณ อาจจะเลี้ยงผีเอาไว้ในเคหสถานหรือร้านค้า เพื่อช่วยในเรื่องการจูงใจให้เคลิ้มไป และคล้อยตามในคำพูดการเจรจา จนได้มีการโอนเงินซื้อของกันง่ายๆ จึงต้องมีการปิดตาท่านเอาไว้ไม่ให้รู้เห็น เพราะในตาของท่านท้าวเวสสุวรรณนี้ พวกภูตผีจะกลัวกันมาก เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ท่านผู้อ่านผู้ฟังมีความคิดเห็นกันอย่างไร สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้โพสต์นะคะ ขอบคุณแหล่งข่าวที่มาจากเว็บไซต์ค่ะ